Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมสเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World the Game วู้ฮู้ฮ่าฮ่าเรากลับกันมาอีกแล้วนะครับผม กับอะไรอะ <laughs> กับลีกตอนนี้ที่กำลังเข้มข้นนะครับ กำลังระเบิดศึกความมันไปถึงแบบว่าขั้นเดือดจัดๆแล้วนะครับ <laughs> ก็ใกล้จะไขแม็กเข้าไปทุกทีนะครับ ส่วนตัวพี่เองนั้นแม็กไปนานแล้ว <laughs> ขายแม็กไปนานแล้วตัวพี่เอง <laughs> ก็ของพี่สัตว์โลกล้านปีมันน้อยจริงๆนะครับผมขอเคลียร์อันดับก่อนละกันนะ <laughs> ตอนนี้พี่ก็อยู่แรงเงินอันดับที่10โอ้ยอยู่แรงเงินเองว่ะ ไม่ <laughs> เป็นไรนะครับเดี๋ยวมืดๆค่อยไปตีไล่แล้วกันอันดับ1 373นะครับน่าจะชนะทีเดียวก็ข้ามแรงไปแล้วนะครับ <laughs> เอ้ย พักเรื่องเครียดๆไว้ก่อนดีฝ่าอะมา วันนี้แนะนำไดโนเสาร์สักตัวก็แล้วกันนะครับเพราะว่าหมกมุ่นกับสัตว์โลกล้านปีมาหลายวันแล้ว <laughs> ผมก็จะเอาเป็นตัวที่แบบว่าแข็งแกร่งหน่อยเอาแข็งแกร่งหน่อย เอาตัวนี้แล้วกัน เพราะว่า แองกิโลเราแนะนำไปยังวะ <laughs> จำไม่ได้นะครับเอาตัวนี้ก่อนแล้วละกันที่เรารู้คือตัวนี้ยังไม่ได้แนะนำเลยนะครับ <laughs> กูข้ามมันไปได้ยังไงวะอ่ะชื่อของมันก็ชื่อ อะไรอ่ะ EU โพ อะไรอ่ะEUOPIOCEPHALUS นะครับชื่อเรียกยากชิบหายเลย <laughs> EU โพ อะไรอะคาพารัสนะครับน่าจะชื่อนี้แหละถูกผิดยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยอ่ะผมขอเรียกมันว่า ต้องเรียกว่าอะไรดีหนามตุ้มกันแล้วกัน <laughs> เรียกมันหนามตุ้มกันแล้วกันไม่งั้นก็แหนมตุ้มกันแล้วกันนะ <laughs> เรียกง่ายดีนะครับอ่ะไปดูร่างแรกของมันก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ในร่างแรกผมว่าร่างแรกมันโหดแบบ มันโหดอะโหดด้วยสีอะ <laughs> แล้วดูดิหน้าของมันเหมือนงูชัดๆเลยนะเนี่ยหน้าอย่างนี้ มีเผ่าพันธุ์เดียวกับงูไหมอ่ะเอกลักษณ์เด่นของมันเลยก็คือมีหางที่เป็นตุ้มนะครับ แต่ก็จะเป็นมันตุ้มเหมือนหลายๆอันมาประกอบเป็นอันเดียวนะแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นแบบว่าโล่เหมือนยังไงอะสนับ ต้องเรียกว่าอะไรดีกระบังมือของพวกซามูไรญี่ปุ่นโบราณนะครับ <laughs> เหมือนเสื้อเกราะของซามูไรญี่ปุ่นโบราณนั่นแหละ กระบังไหล่กระบังมือกระบังแขนนี่แหละ <laughs> เท่จะจัดในร่างแรกอ่ะพูดตรงๆนะครับแล้วก็มีหนามบนกระบังด้วยแต่หนามก็ยังไม่ยาวเท่าไหร่นะครับอ่ะ มาร่างสองดีกว่าร่างที่สองก็เริ่มมีสีสันชัดเจนขึ้นนะครับ ก็มีสีดำขลับนะต้องเรียกดำขลับกับสีน้ำตาลเข้ามาแต้มนะครับตรงเกาะโล่ของมันนะครับแล้วตัวมันก็เริ่มออกเขียวๆนะครับหน้ามันก็เริ่มแบบว่า <laughs> ทำเหมือนทึนขึ้นนะครับ <laughs> โคตรเท่มา ไปดูร่างที่3ของมันนะครับหนามของมันก็เริ่มจะแหลมขึ้นนะครับดูจากท่าทางแล้วก็ทรงนะครับแล้วก็มันเหมือนแมงป่องเลยว่ะพูดตรงๆเลย <laughs> ไปไปมาๆมันเหมือนแมงป่องมากกว่านะครับ <laughs> มึงเป็นไดโนเสาร์ที่แบบว่าประหลาดมากเลยนะ <laughs> ตัวมันก็มีสีเขียวนะครับตรงสีน้ำตาลมันก็เริ่มเป็นสีน้ำตาลอ่อนลงนะครับแล้วก็มีค้ำๆดำๆแต้มๆไปเรื่อยเลยนะครับแล้วก็หนามก็เริ่มจะมองแหลมคมขึ้นนะครับ <laughs> แต่อาวุธที่อันตรายเลยก็ยังเหมือนเดิมนะลูกตุ้มนะครับ <laughs> เฮ้ยมึงจะเดินไปไหนอะ <laughs> อ่ะมาในร่างที่4ของมันนะครับโล่เกาะของมันนี่ก็รู้สึกว่าจะหนาขึ้นนะครับแล้วหนามมันก็โอ้โหพึบไปหมดเลยพึบปับไปหมดเลยฮะหนามตุ้มของเรา <laughs> ดูมันเดินหนีผมอะ <laughs> มึงจะเดินหนีไปไหนอะลูกตุ้มก็ยังคงเดิมนะแต่ก็มีหนามที่ลูกตุ้มเพิ่มขึ้นมานะแล้วก็มีหนามที่หัวเข่าเพิ่มขึ้นมาหน่อยๆนะครับหน้าตาก็ยังเหมือนเดิมนะและก็ตัวสีเขียวนะครับ หล่อเท่ไม่มีใครเกิน <laughs> ขอดูหน้าชัดๆของมึงซะหน่อยเอ้ยมึงนี่มันก็พระเอกเหมือนกันเนี่ย <laughs> แจ๋วแจมเท่จัดๆ <laughs> ไปดูค่า status ของมันก่อนนะครับมันก็จะมีเลือดอยู่ที่969นะครับพลังโจมตีอยู่ที่248นะครับอัตรา drop เงินอยู่ที่ 76,801 นะครับต่อ24ชั่วโมงโอ้นานมากกว่าจะ drop นะครับ <laughs> ไปดูร่างไฮบริดของมันนะครับตัวนี้สามารถไฮบริดได้นะมันไฮบริดกับใครเฮ้ยจิแกนโนโตซอรัสนะครับเป็นจิแกนโนโตคาพารัสนะครับ จิแกนโนคาพารัส ชื่อเรียกยากชิบหาย <laughs> โอ้ยเท่จัดเข้าไปก็คือมีหน้าเป็นจิแกนโนนะครับ แล้วก็ตัวก็จะเป็นโอ้ยมันเหมือนมีเกล็ดปลาว่ะแล้วข้างหลังก็เป็นตุ้มเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นหนามที่อยู่ข้างหลังนะครับ เท่จัดๆเลยทีเดียว อุ้ย มีเลือดต้อง 3,053 นะพลังโจมตี636นะครับผมว่าเลือดไม่เท่าไหร่หรอกเด่นพลังโจมตีมากเลย636นะครับ <laughs> อย่าลืมไปไฮบิดกันนะของพี่ก็ไฮได้แล้วนะแต่ว่ายังไม่ไฮไง <laughs> ยังไม่อยากบิดอ่ะรถพี่ยังไม่อยากแรงอ่ะ <laughs> โอเคอะ พอดีฟ่านะครับวันนี้เราก็จะไปดูการต่อสู้ของมันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับลืมบอกไปมันเป็นการ์ดสาย super rare นะครับ <laughs> ไป การต่อสู้เดียวของมันตอนนี้ที่จะต่อสู้ได้เลยนะครับก็มีอยู่อย่างเดียวเท่านั้น <laughs> นั่นก็คือ PVP นะครับแล้วผมเคยบอกแล้วว่า PVP ถ้าเราไม่อยากจะเกลือเราก็ต้องเข้ามานี้นะครับ <laughs> อันนี้แหละที่เราจะไม่เกลือนะครับไม่งั้นเราอาจจะเกลือจะจัดได้นะครับ ไปดูดินกนึกอะไรยังไม่ฟื้นเลยนกแนบ <laughs> นกแนบยังไม่ฟื้นเลยนะผมก็จะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็เอา หนามต้มผมไปก็แล้วกัน แล้วก็เอาพี่เฮ่ไป <laughs> พี่ชาละวันของเราไปนะครับแล้วก็เอา skill ที่แบบว่าไม่ต้องไอ้นั่นมากก็ได้ skill ธรรมดาไปก็แล้วกันนะครับผมก็จะเอาเป็น อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันไหนดี <laughs> อันนี้โอเค เอาง่ายๆอย่างเงี้ยแหละสบายๆนะครับเฮ้ยไม่ได้ดิมันต้องเป็นพระเอกดิไม่ได้ สลับกลับกันแล้ว <laughs> นี่โอเค แต่โถเอ้ยเราจะเอามันไปเป็นพระเอกซะหน่อย มึงจะให้ไปเป็นพระรองซะแล้ว <laughs> กดผิดนะครับเอาอันนี้ไปอันหนึ่งแล้วก็เอางี้หมดเลยนะครับ <laughs> ให้มันรู้กันไปว่าใครเป็นใครนะครับลด damage ฝั่งนู้นให้หมดเลยนะไปเลย10แบงค์เลยนะเพื่อนๆ <laughs> มาซอยกันหน่อย <laughs> แขนจากหลีกมานานแล้วเพราะโอ้ย ตัวแรกไม่ธรรมดา <laughs> แต่ก็เท่านั้นแหละ <laughs> ฉันรู้จุดอ่อนของแกแล้ว <laughs> เพราะฉันใช้แกมานานแล้วฉันเลยรู้จุดอ่อนของแกเฮ้ยมันมีการ์ดขี้โกงด้วยว่ะ การ์ดเมื่อตายหนึ่งตัวมันก็จะเพิ่ม1 stack นะครับ ขี้โกงอะไรก็ให้มันน้อยๆหน่อยป้องกัน1ไว้ก่อน <laughs> แต่ฉันรู้วิธีที่จะปราบแก <laughs> เพราะฉันใช้แกจนช่ำชองแล้วตบซองละทัด อะไร ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกคอมปี้นี่มันช้างนะเฟ้ย <laughs> ตัวกระจิ๋วเร็วอย่างเงี้ย เฮ้ยแต่ว่าอย่าว่าแต่ช้างเลยทีเล็กมันยังล้มได้เลยนะครับ โหดจัดๆเลยนะ <laughs> ไอ้นี่เวล22เลยนะ <laughs> ขี้โกงไปแล้วคอมปี้ เก็บไว้อย่างนี้นะครับ <laughs> ทำอะไรฉันได้ไม่มีวันเอาเลยกล้าใส่ไหมล่ะ <laughs> โอ้ยโจมตี2ผมไปแล้วนะครับ เงียบเอายังอยู่อ่ะ <laughs> ขอบใจมากที่ฉันยังอยู่ เดี๋ยววัน 1,300 นะครับ 1,300 หาร3ก็414 428 4 3 12นะครับโจมตี1โจมตี2ก็พอนะครับป้องกัน1แล้วก็เก็บไว้เพื่อน4 <laughs> ตายซะ ตายไหมไม่ตาย <laughs> ป้องกัน2เหมือนกันนะครับ เล่นกับมันยากเหมือนกันนะจะบอกให้เพราะมันมี3ชีวิตเลยนะครับโจมตี3โอ้โหเหลือไว้1อีกบ้าจะจัดเลย <laughs> ตายผมล้มลงไปนะครับ มา ฉันจะสั่งหารแกแล้ว <laughs> ลด damage มันลงไปลดมันอีกทำไมไม่ต้องลดแล้วก็ได้ damage มันแทบไม่เหลือแล้วนะครับโจมตี1โจมตี2โจมตี3 4 5 6 7นะครับแล้วก็ต้องป้องกันไหม ไม่ต้องป้องกันอ่ะตายซะอย่าอยู่เลย ถ้าไม่ตายมีคาดนี่นะ ตามโอ้โห3ชีวิตตายทีเดียว <laughs> มันจะตายต่อเมื่อโดนท่าไม่ตายนะครับก็คือโจมตี7ขึ้นไปนะครับมันทีเดียวมันก็จะตายแมปเลยนะครับ <laughs> แกไม่รู้สิท่าว่าโดนท่าไม่ตายทีเดียวเท่านั้น ต่อให้มี3ชีวิตถ้าโดนท่าไม่ตายก็ไม่เหลือนะครับมา มี5เอาซิทำไงล่ะ <laughs> เฮ้ยโจมตี3นี่ง่ะโหดร้ายจริงๆเลยอ่ะผมตายแล้วนะครับ โจมตี3ตะกี้มันมี5นะครับ ลดให้หมด damage อ่ะ <laughs> ไม่ต้องเหลือเลยทีเดียวนะครับ โจมตี1โจมตี2โจมตี3 4แล้วก็ป้องกัน1ก็พอก็อยู่แล้วนะครับ ตายซะ ไม่นะ <laughs> ไปแล้วคอหอยพอกนะครับ มีคอหอยพอกกี่ตัววะเนี่ย <laughs> แต่ damage มึงไม่เมทำอะไรไม่ได้หรอกนี่มี130เองนะครับอะไรมี5อุ้ยมี6เลยอ่ะชิบหายแล้ว โอ้นะตาย2ตัวนี่หว่า <laughs> แต่ฉันไม่กลัวนายหรอกเอาเซ่กล้าโจมตีไหม ชิบหายโจมตี6ผมมีสิทธิ์ตายเลยเนี่ย ตาย <laughs> แพ้ว่ะ <laughs> โอเค มาโตเอ้ยจะเอามาโชว์ซะหน่อยเสือกว่าแพ้ <laughs> โอ้ประมาทไปนะครับแต่ เจอคู่แข่งนี้ใช้คอมปีนี่มัน <laughs> ขำตัวเองอดขำตัวเองไม่ได้เลยนะครับ มาไม่ยอมนะครับวันนี้ยังไงต้องให้ได้ใช้ท่าไม่ตายนะครับผมก็จะเดี๋ยวจะปลุกวิญญาณมันขึ้นมาใหม่กันแล้วกันนะ ว้าแย่จริงๆเลย61นะครับปลุกขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ เอา ช้างไทยแลนด์ไปดีไหมไม่เอาดีฝ่านะครับเอาตัวนี้ เอาตัวนี้ เดี๋ยวผมคิดก่อน <laughs> ให้ผมคิดได้ดีก่อนนะครับเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็เอาตัว นี้ แล้วก็เอาตัวนี้มาทีนี้ละมึง <laughs> เอาใหม่นะครับผมก็จะ เฮ้ยมันใช้ skill โคตรโกงเลยอะตะเกีย <laughs> ขอบอกเลยว่ามันใช้ skill โคตรโกงเลยอะเดี๋ยวผมจะ ใช้ skill โกงมั่งดีไหม <laughs> ไม่เอาอะเราไม่ใช้ skill โกงนะครับเราใช้ skill ธรรมดานี่แหละผมก็จะเอาเป็นอันนี้ อันนี้ แล้วก็เอาอันนี้ก็เหมือนเดิมอะไปเลย <laughs> เสียกับ100แบงค์แล้วเนี่ยเพื่อพระเอกของเรานะครับ บ้าจะจัดเลย <laughs> เจออะไรที่มันแบบ ไปเจอคอมปี้ได้โอ้โห <laughs> โหดจัดๆอ่ะลด damage เรานะครับ อ่ะเพิ่ม damage ฝั่งมัน โอ้โหชิบหายแล้ว <laughs> อ่ะแล้วก็เพิ่มเลือดฝั่งมันด้วยโอ้โหมีเป็นพัน อ่ะลดเลือด <laughs> เหลือ800พอ อ่ะแล้วก็เพิ่มเลือดฝั่งเรานะครับ พอแล้วแค่นี้แหละ <laughs> อ่ะอุ้ยตามมันก่อนด้วยอ่ะ มาโจมตีมา ฉันไม่กลัวนายอยู่ละ ไม่โจมว่ะไม่โจมอย่างนี้ก็สวยอะสิ <laughs> เอาอย่างงี้มา ป้องกันหนึ่งเอาเซ่ มีสองนะครับไม่กลัวอยู่ละ <laughs> มาเลยสเตโกซอรัส ฉันดิปโพทันเตอร์ไม่เคยกลัวนายอยู่แล้วเก็บให้หมดมี stack เท่าไหร่เก็บให้หมดไม่สน <laughs> ไม่สน stack เร็วนี่ก็เรียก stack เร็วเฟ้ยเด็กเร็วมา <laughs> มีสี่กล้าโจมไหม อุ้ยมันลังเลมากเลยอะ สงสัยจะกลัวผมจะจัดนะครับ อ้าวเสร็จเราสิไง ตายซะสเตโกอย่าอยู่เลยโอ้ยมันรู้ด้วยอ่ะมันป้องกันสามนะเอาจมบล็อกไว้ได้ มันมี5เนี่ยไอ้บ้านี่ไม่ธรรมดาเว้ย <laughs> การคำนวณมันไม่ธรรมดาเว้ยมา โจมตี5ไปแล้วนะครับ bye bye ทุกคน <laughs> โอ้มือเล็กน่ารักจริงๆเลย มึงมาเป็นไดโนเสาร์ที่น่ารักเหลือเกินเอ้ยเจอลด damage เข้าไปเราโอ้โหเจ็บแบบเราก็ลด damage มันเหมือนกัน <laughs> damage มันแทบไม่มีอยู่แล้วโดนลดเข้าไปอีกนะ ก็โจมตีหนึ่งโจมตีสอง โจมตีโอ้ต้องโจมตียันสามเลยเพราะโดนลด damage ไปนะครับแล้วก็ทำอย่างนี้ ต้องป้องกันหนึ่งนะ200เองเอ้ยไม่ต้องเอาเงี้ยมา ตายซะ อย่าอยู่เลยงำเรียบร้อย <laughs> อย่างกับเคี้ยวไอ้นี่เลยทีเดียวเคี้ยวใบไม้เลยทีเดียว <laughs> ตัวแตกไปเลยนะครับ นี่นะลด damage ซะเอาเซ เฮ้ยแต่เฮ้ยโจมตีสี่ล้มผมไม่ได้นะผมจะบอกให้เพราะผมเก่งไง <laughs> เอาเซ โจมตีสี่ล้มไม่ได้นะเพราะกูเก่งไง <laughs> โจมตีหนึ่งอ้าวดวงคาบุโตะก็ยังกลัวเรานะครับซึม <laughs> สงสัยมันจะป้องกันสามผมเดานะครับป้องกันสามก็สามด้วยเอาอย่างนี้ก็ตายอะดิ ตับเรียบร้อย เจ๋วแจมมา มี386เลยก็โดนลด damage ไปอีก <laughs> ลดแม่งทุกตัวโอเค <laughs> มาเลยมาในนะครับ ผมเพิ่งเห็นมาสู้กันไดโนเสาร์นี่แหละ <laughs> มา โจมตีหกไปแล้ว อุ้ยมันกระโดดกัดยังไวอ่ะมองไม่ทันเลยนะครับเขี้ยวมัน จริงๆ ใบธาตุใบไม้นี่มันน่าจะแพ้ธาตุหมานะถ้าพูดถึง <laughs> ธาตุไฟนะอ่ะไปโจมตีด้วยท่าไม่ตายสูงสุด จัดการมันแหนมต้มของพ่อได้ครับพ่อนี่นะ ซัดไปทีหนึ่งด้วยความโหด <laughs> ชนะแล้วเว้ย ฝ่าจะชนะได้ล่อเข้าไปเกือบ100แบงค์ <laughs> แม็กไปแพ้พลาดไปพลาดแพ้ทีแรกได้ไงวะ <laughs> อายเขาไหมเนี่ยแต่ผมไม่ตัดออกนะเพราะว่าเฮ้ย โอ้โห ที่เลยมา 2-3 อันหลังนี่ดีสุดๆเลยนะครับ <laughs> ตกได้ JW โอ้โถเอ้ย200ก็ไม่ตก <laughs> อยากได้ JW 200อ่ะเรื่องของเรื่องนะอ่ะพอดีฝ่านะครับ ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับลีกเป็นไงนะ อยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับการแข่งขันดูเดือดรุนแรงไหมมีไดโนเสาร์ต่อสู้กับเขาบ้างไหม <laughs> ทำไมทำบ้าๆกับเราอย่างนี้นะ GM นะครับพอดีฝ่านะมาฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนเฟดายังเล่นอยู่ <laughs> วู้